สวัสดีครับ ยามเช้านะครับ วันนี้เราก็มาเผาถ่านหลุมกันนะครับผม ถ่าน biochar นะครับ ก็ ทยอยเติมปืนลงไปนะครับ ปืนที่ใช้ควรจะเป็นปืนที่แห้งนะครับ ของเก่าที่ไหม้ไม่หมดเราก็ใส่เข้าไปได้ ตอนนี้ก็เกือบได้แล้วนะครับผม การเผาถ่านแบบใช้ถ่านหลุม นะครับผม ก็เป็นการประหยัด นะครับ ไม่ต้องไปซื้อเตานะครับผม เผาลักษณะนี้ก็ ง่ายนะครับ ค่อยๆเติมฟืนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อถ่าน กลายเป็นสีขาวนะครับ เริ่มไหม้หมดแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำมาดับ หลังจากดับเสร็จแล้วก็เก็บนะครับผม วิธีการเอาไปใช้นะครับผม เอาไปใส่ตามไร่นาสวนนะครับผม ผสมดินปลูกผักปลูกต้นไม้นะครับ ตามสวน หรือว่าเอาไปหว่านในนานะครับผม ครับตอนนี้ก็ เกือบจะได้แล้วนะครับผม มันจะไหม้หมด มันจะ กลายเป็นถ่านขาวนะครับ จากนั้นเราก็นำน้ำมาลด เพื่อดับนะครับ แล้วก็จะได้ถ่าน biochar นะครับ ครับต่อไปเราก็ดับเอาถ่าน biochar นะครับ ครับหลังจากเราดับ ไฟแล้วนะครับเราก็จะได้ถ่านนะครับ นะครับผม มันจะมีรูพุนเยอะนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามา อ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ ใช้นะครับ ก็คือ การนำไปใช้นะครับผมก็คือเอาไป บด ให้ แตกหรือว่าไปตำก็ได้นะครับผม ให้มีชิ้นส่วนประมาณเม็ดข้าวโพดนะครับผมแล้วเอาไปหว่านในนาข้าวนะครับผม หรือนำไปแช่จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือน้ำหมักชนิดต่างๆนะครับได้หมดนะครับแช่ไว้ประมาณคืนสองคืนก็ค่อยเอาไปหว่านนะครับผม หรือเอาไปผสมดินปลูกผัก เอาไปผสมดินปลูกต้นไม้นะครับผม ปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกก็จะช่วยในเรื่องอ่าป้องกันเชื้อรานะครับผม อ่า ทำให้ใบไม่หงิกไม่งอนะครับผม ถ่านคุณสมบัติของถ่านก็คือไล่แมลงได้นะครับผม ไล่ได้เป็นบางชนิดนะครับผม บางชนิดก็อาจจะไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นะครับ คุณสมบัติเด่นๆของเขาคือ เก็บความชื้นได้ดีนะครับถ่าน เก็บความชื้น แล้วก็ตึง ตึงธาตุอาหารเช่นไนโตรเจนในอากาศลงสู่ดินให้แก่พืชนะครับผม ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในดินนะครับเก็บความชื้น แล้วก็ปรับโครงสร้างดินให้ ดิน มีค่า พี เอช เป็นกลางนะครับซึ่งเหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปบดนะครับผม เอาไปบดหรือเอาเท้าเหยียบนะครับผมแล้วก็เอาไปหว่าน ตาม นานะครับ จุดมุ่งหมายก็คือ เอาไปใส่ที่นาแล้วก็เอาไปใส่ดินปลูกผักแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับผม สังเกตเขาจะแตกอย่างนี้เลยนะครับผม เป็นบ้านของจุลินทรีย์ด้วยนะครับผม ครับก็ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ